ครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ หลายหลายสัปดาห์เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมากรีดยางนะครับ กรีดยางให้ดูนะครับ วันนี้อากาศก็หนาวหน่อยฮะ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาครับ ตอนนี้เวลาก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวสาธิตกรีดยางให้ดูนะครับ กรีดมือเดียวก็ยากหน่อยครับ ไม่เซียนเท่าไหร่ ดูนะครับน้ำยางครับ ไหลแล้วนี่ครับพี่น้อง ไปไปต้นใหม่ครับ ก่อนอื่นก็ต้อง เตรียมมีดรับมีดนี่ ถ้าเป็นไปได้ให้รับทุกวันนะครับ ทำให้มีดคมๆหน่อย ดูนะครับ ยางก็ กระตุกกระตุกหน่อยนึงนะครับ นี่นะฮะ มันจะลงตาม ร่องที่เรากรีดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็พอไหลอยู่ครับคืนนี้ อากาศเย็นยางก็จะไหลดีหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ลงลงคลิปนะครับทำนาเพิ่งเสร็จครับ นี่ครับต้นนี้ต้นใหญ่ครับ ต้นสองต้นเมื่อกี้เป็นต้นปลูกซ่อมครับ ต้นใหญ่ก็จะไหลดีกว่าต้นเล็ก เบิ่งนะครับพี่น้อง ขีดมือเดียวก็จะยากหน่อยนึง ต้นใหญ่ก็ เพิ่งได้สี่มีดครับ ไม่ค่อยมีเวลากรีดเท่าไหร่ เพิ่งแล้วนาครับ ไปต้นใหม่นะครับ แถวนี้จะเป็นต้นใหญ่ครับ สี่ร้อยกว่าต้นนะครับกรีดคนเดียวคืนนี้ ประมาณสัก ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงครับ สี่ร้อยต้น ตอนนี้ก็กิโลละ บางที่ก็ยี่สิบบาท สิบเก้าบาท ประมาณนี้แหละครับ ถ้ายางแบบแน่นๆหน่อยก็ ถ้ายางไม่แน่นเขาก็ให้สิบเจ็ด สิบแปดบาทประมาณนี้แหละครับ อากาศก็ประมาณสิบเก้าองศาครับ ลมแรงครับช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวกรีดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูอีกรอบนะครับ ว่ามันจะไหลเยอะหรือไหลน้อยฮะ สองชั่วโมงผ่านไปนะครับ มาดูครับยางออกเยอะไหมครับ นี่นะครับถือว่า พอใช้ได้ครับไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ามาดูอีกต้นนี้ฮะ ต้นนี้ก็ออก พอใช้ได้ครับ ประมาณวันอาทิตย์ครับผมก็จะ เก็บไปขายครับไม่รู้จะได้โลเท่าไหร่ ถ้าโลละยี่สิบขึ้นก็น่าจะ ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะฮะตัวนี้ก็เต็มแล้วครับจะเต็มแล้วไม่ใช่เต็ม พรุ่งนี้เช้าก็มาหยอดน้ำกรดครับ ห้ามีดครับนี่ มีบาดบ้างฮะ มีบาดบ้างเล็กน้อยครับเป็น น่าจะเป็นปุ่มขึ้นมาครับตัวนี้ เดี๋ยวพาเข้ามาดูตรงที่มันออกเยอะๆนะฮะ ตัวนี้ได้เปลี่ยนถ้วยใหม่ครับ ก็ยังไหลอยู่ฮะอากาศเย็นครับ ประมาณ สิบเก้าฮะโอ้พูดยาก อันนี้เป็นเล้าไก่เดิมครับ สิบเก้าองศาฮะ ก็ยังไหลอยู่ครับไหลเร็วอยู่ฮะ กรีดก็ไม่สวยเท่าไหร่ละครับ กรีดไม่งามครับไม่ได้ทำร่องไว้ตัวนี้ นี่เป็นต้นเล็กครับ ก็ไหลดีนะฮะ นี่นะครับ เหมือนนมไหมครับเหมือนนมสดไหมครับ ถ้าโลละยี่สิบก็ สอง สองร้อยกว่าโลนะครับสองร้อยห้าสิบโลประมาณนี้ น่าจะได้ถึงอยู่สี่ห้าพันนะครับ กะว่าประมาณแปดมีดก็จะขายแล้วครับ กะไว้ประมาณสองร้อยห้าสิบโล สองร้อยห้าสิบโลแปดมีดก็ ประมาณ ห้าพันกว่าบาทห้าพันบาทฮะ ถ้าโลละยี่สิบนะครับ ก็พออยู่ได้แหละครับ ใช้เวลากรีดวันละสองชั่วโมงครับ หยอดน้ำกรดอีก ชั่วโมงหนึ่ง ตีไปวันละสามชั่วโมงครับ อาชีพกรีดยางนะครับตัวนี้ เฉพาะประมาณ หกโมง หกโมงครึ่งนี่ครับ หกโมงเย็นนะครับ ถึงประมาณสองทุ่ม ถ้าเป็นราคาหน่อยก็ถ้าโลสามสิบนะฮะ ถือว่าอยู่ได้สบายครับ แปดวันก็ ถ้าโลยี่สิบ สมมุติแปด แปดครั้งก็ประมาณ ห้าพันนะครับ ประมาณนี้ แปดมีดเขาเรียกเนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ